สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไอเดีย DIY ทำเองได้ง่ายๆค่ะ เมื่อเร็วๆนี้เราได้คำถามเยอะแยะมากมายเลยเกี่ยวกับ แพลนเนอร์ นะคะ ดังนั้นวันนี้เราเลยจะมาทำ DIY แพลนเนอร์ ไปพร้อมๆกับเพื่อนๆค่ะ วิดีโอวันนี้เป็นคลิปแรกในการทำ แพลนเนอร์ นะคะ ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วถ้าใครที่มีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ด้านล่างเหมือนเดิมค่ะ อาจจะเป็นคำแนะนำว่าเราควรจะทำอย่างไร หรืออยากให้สอนทำอะไรก็บอกกันได้เลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วมาดูกันที่สิ่งที่เรามีกันเลย อย่างแรกอันนี้นะคะ เรามีแฟ้มขนาดเล็กของเราใช้เป็นขนาด เอ ห้า ค่ะ ด้านในก็จะมีห่วงเจาะสี่ห่วงนะคะ ในเรื่องของแฟ้มเนี่ยก็จะมีหลากหลายขนาดหลายรูปแบบเลย ใครอาจจะเลือกที่แตกต่างกว่านี้ก็ได้ค่ะ แต่ข้อแนะนำก็คือไม่แนะนำให้ใช้ที่เป็นห่วงแบบสองห่วงนะคะ เพราะว่ามันจะหนีบกระดาษไม่ค่อยอยู่ ดังนั้นขนาดแบบพื้นฐานเลยที่แนะนำให้ใช้ก็จะเป็นสี่ห่วงกำลังดีค่ะ ส่วนในเรื่องของการเจาะห่วงนะคะ พอดีว่าเราไม่มีตัวที่เราสามารถเจาะได้เลยทีเดียวสี่ห่วง ดังนั้นวันนี้เลยต้องอาศัยตัวนี้นะคะ เป็นที่เจาะห่วงมือค่ะ เดี๋ยวเราก็คงจะต้องมานั่งเล็งกันอีกทีนึง นอกจากนี้เรายังมีตัวนี้นะคะ เป็นห่วงเสริมที่จะช่วยป้องกันไม่ให้กระดาษหลุดออกมาค่ะ ตัวนี้เรามีทั้งหมด ห้าร้อย ห่วงด้วยกัน การใช้งานนั้นก็เยี่ยมมากเลยทีเดียว ตัวนี้ใครจะใช้แบรนด์อื่นก็ได้นะคะ หรือจะใช้เป็นอะไร เป็นวัสดุอย่างอื่น ถ้าใครที่รู้จักก็สามารถบอกกันได้นะคะ ชิ้นต่อไปตัวนี้ จากประสบการณ์ทำงานส่วนตัวนะคะ เราคิดว่าควรจะมีหนังยางไว้ดีกว่า ซึ่งตัวนี้เอาไว้ใช้กับแฟ้มที่ไม่หนามากนักนะคะ โดยจะใช้ครอบลงไปที่แฟ้มเพื่อไม่ให้เวลาเราเก็บแฟ้มเนี่ย แฟ้มมันอ้าออกเวลาตั้งค่ะ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีมากเลยทีเดียว ตัวนี้ เราก็จะมีไม้บรรทัดนะคะ ที่จะเอาไว้วัดตอนเวลาเราเจาะรูหรือว่าตัดกระดาษค่ะ พูดถึงกระดาษตรงนี้เราก็มีกระดาษ เอ ห้า ค่ะ เราใช้สีขาวกับสีชมพู เป็นกระดาษสีธรรมดานะคะ แต่เนื้อกระดาษเนี่ยอาจจะหนาหน่อย เราซื้อมาทั้งปึกเลย แต่ว่าคงใช้ไม่หมดนะคะ ตัวนี้เหมือนกัน ใครจะใช้กระดาษ เอ ห้า ปกติก็ได้ ก็แล้วแต่คนชอบนะคะ ใครที่เลือกแฟ้มใหญ่อาจจะใช้เป็นกระดาษที่ใหญ่กว่านี้ก็ได้ค่ะ หรือใครจะเลือกเป็นแบบที่มีเส้น มีลวดลาย มีกลิ่นหอมอะไรก็ตามแต่ ก็แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคล แล้วก็ตามจินตนาการเลยค่ะ ที่สำคัญตัวกระดาษตัวนี้นะคะ ราคาไม่แพงด้วย สามารถหาซื้อได้ตามร้านเครื่องเขียนทั่วไป หรือใครจะซื้อออนไลน์ก็ได้ค่ะ นี่นะคะ กระดาษ เดี๋ยวจะขอหมุนให้ดูอีกนิดนึง ต่อมานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของแฟ้ม แฟ้มตัวนี้เนี่ยเราก็ซื้อมาราคาถูกเหมือนกัน จริงๆแล้วของทั้งหมดเนี่ยเราซื้อมาราคาถูกมากเลย บางอันก็ซื้อออนไลน์มาก็ถูกกว่าที่ร้านก็มี บางอันมีโปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งก็มีค่ะ หรือบางอันที่ซื้อแล้วได้แต้มก็มีนะ ดังนั้นก็เลือกกันดีๆนะคะ หรือบางคนที่อาจจะมีของพวกนี้อยู่แล้วที่บ้านก็สามารถนำมา reuse ใหม่ก็ได้นะคะ ก็จะถือเป็นการประหยัดเงินไปอีกทางนึงด้วย ไอเดียวันนี้เนี่ยใครจะนำไปใช้ทำเป็นของขวัญให้กับใครสักคนนึง ส่วนตัวก็คิดว่าเก๋ไม่เบาเลยทีเดียว เพราะแพลนเนอร์แบบนี้จะมีแค่เล่มเดียวเท่านั้นบนโลกใบนี้ค่ะ โอเค นอกจากนี้นะคะ เราก็จะมี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เป็น เป็นเทปวาชีอะค่ะ แต่ก็ไม่ใช่เทปวาชีแบบที่เป็น เป็นม้วนนะ อันนี้จะเป็นแบบแผ่น แกะให้ดูนิดนึง ซึ่งตัวนี้นะคะ เราคิดว่าเราจะนำมาใช้ในการตกแต่งเหมือนกัน โดยตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเราควรจะตกแต่งยังไงหรือว่าแบบไหนนะคะ แต่คิดว่าอาจจะใช้บางส่วนแปะลงไปบนแฟ้ม หรือจะตัดเป็นรูป อันนี้ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน ยังไงก็ตามแต่นะคะ ตัวแผ่นเทปวาชิเนี่ย มันจะดีกว่าเทปวาชิที่เป็นม้วนๆค่ะ เพราะว่าขนาดมันสามารถนำมาตกแต่งได้มากกว่า แล้วก็ติดได้ง่ายกว่าด้วย ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีอีกตัวหนึ่งในการนำมาเป็นของตกแต่งนะคะ ทั้งนี้ใครจะใช้กระดาษแข็งหรือกระดาษลังก็มาแทนก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าจะครีเอทกันยังไงต่อมานอกจากนี้เราก็จะมีกระดาษห่อของขวัญนะคะ ซึ่งอาจจะนำมาติดลงบนแฟ้มก็ได้ ถือว่าเป็นความเรียบง่ายแต่ก็เก๋เหมือนกันนะคะโอเค ต่อไปนะคะ เราก็ยังมีตัวนี้ค่ะ เป็นตัวเจาะกระดาษตรงมุมกระดาษนะคะ ให้เป็นลวดลาย นอกจากนี้เราก็ยังมีคลิปหนีบกระดาษมากมายหลายสี หลายรูปแบบด้วย ต่อมาอันนี้ จะเป็นตัวพิมพ์สติกเกอร์นะคะ อาจจะใช้พิมพ์เป็นชื่อวิชาหรือชื่อเพื่อนก็ได้ ตัวนี้แนะนำให้ซื้อติดตัวไว้นะคะ เพราะว่าไอเดีย DIY เนี่ยคงได้ใช้ตกแต่งหลายงานเลยทีเดียว โดยตัวนี้นะคะของเราก็จะ พิมพ์ตัวหนังสือสีขาวค่ะ แล้วเราก็จะเล่นสีตรงกระดาษสติกเกอร์เอา ส่วนตัวนี้นะคะ ใครจะใช้เป็นตัวแบบอื่นก็ได้ เอาเป็นว่าแล้วแต่กำลังทรัพย์แล้วก็ความชื่นชอบเลย ยังไงก็ตามนะคะ เราเชื่อว่าตัวพิมพ์สติกเกอร์สีขาวนี้น่าจะเข้าได้ดีกับแฟ้มสีดำของเรา วิธีใช้ก็ง่ายมากเลยค่ะ เพียงแค่เราซื้อสติกเกอร์มาแล้วเราก็นำไปใส่ไว้ข้างหลัง แล้วเราก็พิมพ์ตัวอักษรที่เราต้องการค่ะ เรายังมีสติกเกอร์ตัวอักษรซึ่งสามารถนำมาใช้เป็น marker หรือใช้เป็นชื่อแฟ้มก็ได้เหมือนกันนะคะ ตรงนี้ใครอาจจะนำมาใช้แทนเป็นตัวย่อก็ได้นะ อาจจะเป็นตัว O ย่อมาจาก organize อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือจะเป็นชื่อรายวิชาก็ได้ M ก็เป็น math อย่างนี้เป็นต้น นอกจากนี้เราก็ยังมีกระดาษที่เป็นแนว post-it นะคะ ที่เราสามารถนำไปติดลงไปใน แพลนเนอร์ ของเรา นี่นะคะ อันนี้คิดว่าเดี๋ยวคงจะไปแปะ อาจจะใช้เป็นตัวแบ่งรายวิชาหรือว่าแบ่งข้อมูลนะคะ จริงๆสิ่งของที่นอกเหนือจากนี้เนี่ยเราอยากได้กระดาษแข็งอีกสักหน่อยนึง อย่างอันนี้นะคะ ก็เป็นรูปเมฆ ก็สามารถนำมาเสียบเข้าไปในแฟ้มได้เหมือนกัน อาจจะใช้เป็นหน้าปกหรือที่คั่นหน้าก็ได้นะคะ แต่อาจจะต้องตกแต่งเพิ่มอีกนิดหน่อย อาจจะ ติดว่าเป็น เป็นที่คั่นของหน้าอะไรต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ โอเค ตรงนี้จริงๆแล้วเนี่ยเรามีกระดาษ เยอะแยะมากมายเลย จริงๆ ยังคิดไม่ออกเลยว่าจะทำแบบไหนดีเพื่อนๆล่ะคะ มีความคิดเห็นกันว่ายังไง ว่าเราควรใช้กระดาษแบบไหนหรือแผ่นไหนดีก็บอกกันได้ด้านล่างนะคะ ส่วนตัวเราเนี่ยเราตั้งใจว่าจะทำโดยใช้กระดาษสีขาวกับสีชมพูเป็นหลักนะ ยังไงก็ตามเราก็อยากได้ความเห็นของเพื่อนๆก่อนที่จะจะเริ่มทำ นอกจากนี้นะคะเราก็ มีซองจดหมายที่เราอยากมีเอาไว้ในแพลนเนอร์ของเรา ตัวนี้อาจจะเสียบไว้ข้างในหรือว่าจะติดลงบนกระดาษ เอ ห้า ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ เรามีทั้งแบบอันเล็กแล้วก็อันใหญ่เลย เพื่อที่เวลาเราเก็บโน้ตเก็บอะไรก็จะได้เสียบเข้าไปเลย จะได้ง่ายขึ้น อันนี้นะคะก็จะเป็น โพสต์อิท ขาดไม่ได้เลยของเราใช้เป็นแบบอันเล็กค่ะ หรือใครจะใช้เป็นแบบเล่มใหญ่ก็ได้ เราคิดว่าเดี๋ยวเราจะทากาวแล้วก็ติดลงไปในแพลนเนอร์ของเรา เพื่อที่จะสามารถใช้งานได้ง่ายๆเนาะ แล้วก็หาง่ายๆด้วย โอเค ตอนนี้โต๊ะของเราเนี่ย จริงๆก็เต็มไปด้วยของเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว อันนี้เนี่ยเป็นแค่ไอเดียส่วนตัวของเรานะคะ ใครที่มีความคิดเห็นแตกต่างกว่านี้ก็สามารถบอกกันได้นะ เดี๋ยวตรงนี้จะแอบขอแกะกระดาษให้ได้ชมกันนิดนึง โอเค กระดาษตัวนี้นะคะ เป็นกระดาษที่หนากว่ากระดาษปกตินิดนึง ซึ่งอันนี้เนี่ยเรายังคิดอยู่ว่าเราจะทำยังไงกับมันดี อาจจะขีดเส้น หรือวาดภาพหรือว่าติดสติกเกอร์ก็ดีนะคะ ใครที่มีแพลนเนอร์อยู่ก็บอกกันหน่อยนะคะว่าจัดการหน้ากระดาษกันยังไง อาจจะใช้ครึ่งนึงต่อวันหรือว่าแบ่งครึ่งกันทางไหนเอ่ย แนวตั้งหรือแนวนอน รออ่านอยู่นะ หรือใครที่แบ่งแบบเป็นอาทิตย์หนึ่งแผ่นก็มีหรือเขียนหน้าละแผ่นเลยก็มีเหมือนกัน สามวันในหนึ่งแผ่นหรือแนวตั้งหรือว่าแนวนอน อันนี้เรายังคิดไม่ออกเลยจริงๆว่าเราควรจะทำรูปแบบไหน เพราะว่าดูแล้วมันก็น่าจะออกมาสวยหมดทุกแบบเลย เลยคิดว่าจะขอไอเดียจากเพื่อนๆนี่แหละน่าจะดีต่อไปก็จะเป็นกระดาษสีขาวนะคะ ตัวกระดาษสีขาวอันนี้ก็จะหนากว่าสีชมพูเมื่อกี้ค่ะ ตัวนี้นอกจากจะไปเสียบในแพลนเนอร์ได้แล้วเนี่ย เราคิดว่าเราอาจจะวาดรูประบายสีแล้วก็ตัดลงไปใน ตัดไปติดลงในแพลนเนอร์ก็ได้นะ เออ คิดว่าจะเก๋อีกแบบนึง มันก็จะดูแบบสดใสไม่เหมือนกับสติกเกอร์นะคะ ตัวนี้เป็นขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัมนะคะ แต่ส่วนสีชมพูเนี่ยจะเป็น สองร้อยห้า กรัมค่ะ ก็จะแตกต่างกับตัวเมื่อกี้ หนากว่านิดนึง โอเค คร่าวๆก็จะเป็นไอเดียแพลนเนอร์วันนี้นะคะ เพื่อนๆล่ะคะ มีความคิดเห็นก็ยังไงเอ่ย มีใครทำแพลนเนอร์กันบ้างแล้ว เอาไอเดียมาแบ่งกันบ้างนะ เผื่อจะได้ลองทำให้กับให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆดู คลิปหน้าค่ะ เอาละค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับไอเดีย DIY วันนี้ เป็นยังไงบ้างคะ ชอบไอเดียวันนี้กันหรือเปล่าเอ่ย สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ด้านล่างนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามคลิปวิดีโอต่อไปของเราด้วย อย่าลืมกดแชร์กับเพื่อนๆคนอื่นๆด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมค่ะ